ค่ะสวัสดีค่ะ ครูมณีรัตน์ ยี่สารพัฒน์ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง2นะคะ ซึ่งโรงเรียนของเรามี นักเรียน ทั้งหมด 897 คน เป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม ขนาดใหญ่โรงเรียนหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียน ที่มีนักเรียน ที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 66 คน รวมอยู่ใน ทุกๆห้อง ตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ค่ะ ในโรงเรียนของเรานี้จะมีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเรียนร่วมอยู่ 3 ลักษณะ ก็คือ ออทิสติก สติปัญญา ภาวะสมาธิสั้น แล้วก็มี เด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โรงเรียนของเรามีการจัดการบริหารโดยโครงสร้าง S คือตัวนักเรียน หมายถึงนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ แต่ นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเราได้คัดกรองมาจาก การคัดกรองของคณะครู ซึ่งเป็นครูประจำชั้น และครูที่ ได้รับ การรับรองจาก ศูนย์นครินทร์นะคะ ที่ ได้ รับรองว่าให้เป็นผู้คัดกรองขั้นแรก ถ้านักเรียนมีปัญหาที่เราจะต้อง ถึงขั้นรุนแรงหรือมากกว่านั้น ก็จะส่งต่อให้ศูนย์นครินทร์หรือแพทย์ของโรงพยาบาลนครพิงค์เพื่อ ที่จะวินิจฉัย ความบกพร่องของนักเรียนต่อไป แต่การพัฒนาการของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนี้ จะมีการพัฒนาไม่ได้ ถ้า S ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนักเรียนปกติ นักเรียนปกติในโรงเรียนจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่า นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนั้นเขามีความบกพร่องอย่างไร เขาต้องการอะไรบ้างที่จะให้เพื่อนๆได้ช่วยเหลือ และต้องเข้าใจและมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของการจัดการเรียนร่วมด้วย การพัฒนาการของเด็กที่มีความต้องการพิเศษถึงจะ มีการพัฒนาได้อย่างเต็มที่และเต็มตามศักยภาพของนักเรียน ตัว E นะคะคือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมนี่ก็คือเราจะแบ่งเป็น2ส่วน ในโรงเรียนของเราจะเน้นหนักทางกายภาพนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็ก พิเศษหรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เราไปสัมผัส ตั้งแต่สนาม ของโรงเรียน ในห้องเรียนของตัวเองก็จะต้องมีการจัดบรรยากาศ ให้เหมาะสมกับตัวของนักเรียน ห้องน้ำ ลานจอดรถถนน ทุกอย่างที่เด็กได้สัมผัสนั่นคือ เราได้ให้ความ สำคัญของเรื่องนี้มากที่สุด และอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือ บุคคลที่เกี่ยวข้อง บุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือครูผู้สอนครูประจำชั้น ลูกจ้างนักการภารโรงแม่ครัว ทุกอย่างจะต้องเข้าใจ และ ต้องให้ความร่วมมือ การพัฒนาของเด็กของเราถึงจะได้ดีนะคะ ตัว A ก็เป็นกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอนของเรานี้เรามีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอยู่3ลักษณะ ซึ่งนักเรียนของเราก็มีตั้งแต่นักเรียนออทิสติก โรงเรียนของเราได้ห้องเรียนคู่ขนาน อีกอันหนึ่ง โรงเรียนของเราจัดมีห้องเสริมวิชาการ สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ที่มีปัญหาทางด้านการอ่านการเขียนและการคิดคำนวณ และอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการส่งเด็กไปเรียน กับวิชาในสาระอื่นๆบางสาระบางวิชา การจัดการเรียนการสอนตรงนี้ เราก็มีจัดให้เด็กเพื่อที่จะทำให้เด็กได้มีการพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพของนักเรียน ค่ะ T ตัวที่4คือสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อและสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ ก็จะหนักไปทางงบประมาณ ในการจัดสรรสื่อ และสิ่งอำนวยความสะดวก เราได้งบประมาณจากทางโรงเรียน และได้งบประมาณในการสนับสนุนจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา8ที่ให้โดยตรงมาเลยนะคะ สื่อบางอย่างเราก็สามารถที่จะไปยืมของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา8มาใช้สำหรับนักเรียนบางคน และ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา8นั้นก็ มีคูปองการศึกษา ซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญ ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้สอนด้วยก็ได้เพราะ จะอำนวยความสะดวกในการทำให้ เรามี แบบฝึกเรามี สื่อที่จะนำมาสอนเด็กได้ตรงตัวบุคคล ตรงตามศักยภาพของนักเรียน นักเรียนบางคนที่มีความ บกพร่องทางการอ่านทางการเขียน ก็มีสื่อมีคูปองการบริการสอนเสริมให้ ซึ่งตัวนี้ มีความคิดเห็นส่วนตัวว่าเป็นกำลังใจให้กับครู เราไม่ได้ใช้เฉพาะแต่เด็กที่มีความต้องการพิเศษเท่านั้น เราสามารถเผื่อแผ่ไปจนถึงนักเรียนปกติได้ด้วย นะคะ 4 ตัวของซีดตัวนี้ ทางโรงเรียนของเราได้เห็นความสำคัญ และครูผู้สอนทุกคน ก็สามารถใช้ ทางโรงเรียนบริการ อำนวยความสะดวก ให้ เต็มตาม ความต้องการของครูผู้สอน เพราะฉะนั้นการพัฒนาการของเด็กที่มีความต้องการพิเศษตรงนี้นั้น โรงเรียนของเรามี และเด็กก็พัฒนาได้เต็มตามศักยภาพของนักเรียน นักเรียนเราทุกคนอยู่ในสังคมโรงเรียนนี้อย่างมีความสุข ทั้งเด็กที่มีความต้องการพิเศษและเด็กปกติ ค่ะ สำหรับห้องเรียนคู่ขนาน ในห้องเรียนคู่ขนานนี้เราได้รับการสนับสนุนครูผู้สอน ซึ่งเป็นเอกการศึกษาพิเศษ จากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 8 จำนวน 2 คน ในห้องเรียนคู่ขนานเรามีนักเรียนทั้งหมด 9 คน มีการจัดการเรียนการสอนเป็น 6 ทักษะ ตั้งแต่ทางด้านวิชาการ ทักษะทางสังคม ทักษะการช่วยเหลือตัวเอง กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ทักษะทางการสื่อสาร การสอนสอนตามระดับความสามารถของ นักเรียนของแต่ละบุคคล ซึ่งเด็กพิเศษทุกคนนั้นเรามี รองรับด้วยการทำ IEP และลักษณะที่2ก็คือ การสอนเต็มเวลา คือนักเรียนจะเข้าเรียนร่วมกับเพื่อนๆนักเรียนปกติในห้องเต็มเวลา แต่เราจะมีการปรับหลักสูตร ให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ อย่างเช่นวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ซึ่ง วิชาภาษาไทยนี้ถ้านักเรียน เรียนเฉพาะทางด้านการอ่านการเขียน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้ได้เหมือนกับคนอื่นเขา ให้รู้เฉพาะเท่าที่ความสามารถของนักเรียนเรียนรู้ได้ อย่างเช่น การอ่าน การเขียนตรงตามมาตรา นักเรียนคนอื่นๆเขาสามารถที่จะ ไม่จำเป็นจะต้องตรงตามมาตราก็ได้ แต่เด็กที่มีความต้องการพิเศษนั้น เอาแค่ตรงตามมาตราก่อนก็ได้ คือปรับจุดประสงค์ทางการเรียนรู้ให้เข้ากับตัวบุคคลของนักเรียน ให้เข้าตรงตาม IEP ของนักเรียน นะคะ ที่เราปรับโรงเรียนเราใช้ในลักษณะของการเรียนการสอนอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ อันที่3นั่นก็คือ ส่งนักเรียนไปเรียน ตาม วิชาที่นักเรียนสามารถเรียนได้ เด็กในห้องคู่ขนานเราก็สามารถที่จะส่งไปเรียน พร้อมกับนักเรียนปกติในวิชาพละศึกษา ศิลปศึกษา และก็วิชาดนตรี นะคะเราก็ส่งไปเรียนตามที่เขาเรียนได้ และโรงเรียนของเรามีการจัดห้องเสริมวิชาการให้กับนักเรียนที่มีความ บกพร่องทางการเรียนรู้ แบ่งออกเป็น 6 ชั้น อย่างเช่น นักเรียนชั้นป.1 เราก็จะจัดให้วันจันทร์ 3 ชั่วโมง ในภาคเช้า นักเรียนชั้นป.2 ก็จัดให้ 3 ชั่วโมงในวันอังคาร ของภาคเช้า เราก็มีตัวอย่างในการจัดทำอย่างนี้ มีคุณครูการศึกษาพิเศษอยู่ประจำที่จะให้การบริการสอนเสริมให้กับนักเรียน และ เราได้ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ มาอีก1คนที่จะช่วยบริการในห้องเสริมวิชาการ คุณครูที่อยู่ในห้องเสริมวิชาการนะคะ จะมีครูการศึกษาพิเศษ ซึ่งทางโรงเรียนของเราจัดให้ไปสอนอยู่ตรงนั้นประจำ นะคะ และ เรายังได้ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ขึ้นมาช่วยอีก1คน ที่ช่วยในการบริการสอนเสริมให้กับนักเรียน นักเรียนของเราทั้งหมด 66 คน จะขึ้นไปเรียนตรงนี้ทุกคน เทคนิคการสอนที่จะทำให้เด็กของเราได้มีการพัฒนาได้เตรียมตามศักยภาพ นั่นก็คือ เรา ลดจุดประสงค์ทางการเรียนรู้ของแต่ละวิชาให้เข้ากับความสามารถของนักเรียน และที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ เรามีโครงการ เพื่อนสอนเพื่อน เทคนิคตัวนี้ เพื่อน ซึ่งเป็นตัว S ที่ว่าไปในตอนก่อนนั้นมีความสำคัญมาก เขาอยู่ในวัยเดียวกันเป็นเพื่อนกัน การสอนกันจะทำได้ดีกว่าครู ซึ่งเป็นผู้ให้ นะคะ นักเรียนจะเข้าใจกันได้ดีกว่า แล้วเพื่อนเขาก็สามารถที่จะบอกความต้องการของตัวเอง แล้วก็บอกสิ่งที่เขาอยากทราบ ให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่ง เพื่อนที่เป็นนักเรียนปกติ และอีกหลายๆคนที่เห็นเขาทำ ก็ มีเจตคติที่ดีต่อเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ก็จะมีเพื่อนหลายๆคนอยากจะช่วยเหลือ ซึ่งตัวนี้คุณครูก็นำมาใช้ในการเรียน เพื่อนที่นั่งใกล้ๆสามารถที่จะช่วยสอน เพื่อนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้เป็นอย่างดีก็ทำให้เราบรรลุ ตามจุดประสงค์ที่เราตั้งหวังไว้นะคะ สำหรับการโครงการเพื่อนสอนเพื่อนในห้องเรียนคู่ขนาน นักเรียนห้องคู่ขนานบางคน ก็จะมาเรียนร่วมกับนักเรียนปกติในบางวิชาคือวิชาพละศึกษาวิชาดนตรีนาฏศิลป์แล้วก็วิชาศิลปะ เพื่อนตรงนี้ในห้องนั้นๆที่เขามาเรียนด้วยเขาก็ จะเข้าไปช่วย ก็เป็นเทคนิคที่ เขามาช่วยตลอด และนักเรียนที่ให้การช่วยเหลือเพื่อนในห้องคู่ขนานนั้นจะเข้าไปช่วยในตอนพักเที่ยง ในตอนที่เขาว่าง เขาก็จะให้ตั้งแต่การช่วยเหลือในด้านการช่วยเหลือตัวเอง การแนะนำการเข้าสังคมกับเพื่อนๆคนอื่น การทักทายเพื่อนๆคนอื่น ให้เพื่อนออทิสติก ได้ไปเล่น ได้ไปทำกิจกรรม และ รวมถึงการไปศึกษานอกสถานที่ เพื่อนตรงนี้ก็ได้ให้การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เด็กออทิสติกของเราร่วมกิจกรรมกับเด็กปกติได้อย่างมีความสุข ทางด้านสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เรามีให้กับ เด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะ ก็ได้มาจาก2ทางคือแหล่งที่1ก็คืองบประมาณ เด็กพิเศษเรียนร่วมทุกคนก็ได้รับ การช่วยเหลือเหมือนเด็กปกติทุกคน และอีกอันหนึ่งคือได้รับการสนับสนุนมาจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา8ในรูปของคูปองการศึกษาซึ่งคูปองการศึกษานี้เราจะแบ่งอยู่ใน2ลักษณะคือ คูปองที่ จัดในรูปของสื่อ และวัสดุอุปกรณ์ซึ่งเราสามารถนำไปแลกเป็น สื่อสำเร็จรูปเป็นหนังสือหรือเป็นแบบฝึก หรือเราจะใช้ไปแลกในของวัสดุ เพื่อที่ครูจะได้นำมาสร้างเป็นสื่อให้เหมาะสมกับตัวนักเรียน นะคะ และคูปองอีกลักษณะหนึ่งก็คือคูปองการสอนเสริม ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะ เลือกครู ที่นักเรียนอยากจะให้คุณครูคนนั้นสอนเรา ก็ใช้ในลักษณะการแลก เป็นชั่วโมงกับคูปอง ค่ะจากการจัดการเรียนการสอน ของโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วมที่ผ่านมา เราพบปัญหาอยู่ก็ หลายด้าน อย่างเช่น ทางด้านสื่อและอุปกรณ์ เรามี ไม่พออยู่แล้วนะคะคือความต้องการของคนเราเราก็อยากจะได้ให้มันสมบูรณ์ให้มันมากให้มันเยอะนะคะ แต่ก็มี ความจำกัด ในงบประมาณในรายหัวของบุคคล แต่ก็แก้ปัญหาก็โดยการ ใช้วิธีการที่เราจะ มีสื่ออยู่หนึ่งตัวสามารถนำไปใช้ได้หลายๆคนโดยการเวียน ระบบการเวียนกันไปใช้ ของระดับช่วงชั้นที่1ช่วงชั้นที่2เราก็ใช้ระบบการเวียนการใช้ในด้านการ ใช้สื่อและอุปกรณ์ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เราพบนั่นก็คือความไม่เข้าใจ ของผู้ปกครอง และของครูและนักเรียน ทางโรงเรียนได้แก้ปัญหาโดยการ จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ตั้งแต่ การประชุมผู้ปกครองเฉพาะแต่เด็กที่มีความต้องการพิเศษ และรวมถึงการประชุมผู้ปกครอง ในระดับโรงเรียน ซึ่งเป็นการประชุมประจำปีของโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการก็ได้ให้ ความรู้ ได้ให้ ความคิดเห็นรวมถึง แจ้งบอกข่าวถึงกฎหมายสำหรับคนพิการ ให้กับผู้ปกครอง และคณะครูในการประชุมแต่ละครั้งแต่ละครั้งอย่างสม่ำเสมอ ทางด้านตัวของนักเรียน ก็จะมีคุณครูให้ความรู้หน้าเสาธงในตอนเช้า ให้นักเรียนได้รู้ความบกพร่องของ เด็กที่มีความต้องการพิเศษว่ามีลักษณะอย่างไร เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไร สิ่งเหล่านี้เมื่อเราพูดและให้ความรู้เขา อย่างสม่ำเสมอ ณ ปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราเด็กทุกคนมีความเข้าใจ และนักเรียนเราทุกคน เป็น บุคคลหรือเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการบริหารการเรียนร่วมของโรงเรียน ทำให้ปัญหาเหล่านี้ของเราหมดไป และ ในด้านตัวบุคคลของคุณครู ทางโรงเรียนก็แก้ปัญหาโดยการ จัดการอบรม ให้กับคุณครู ซึ่งได้รับการสนับสนุนหรือบุคลากรการจัดอบรมจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 8 โรงเรียนของเราณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่า ปัญหาเหล่านั้นได้คลี่คลายลง และ อยากจะฝาก ถึง คุณครูและโรงเรียน อื่นๆนะคะ หัวใจสำคัญในการพัฒนาเด็กพิเศษหรือเด็กที่มีความต้องการ เรียนร่วม นั้น สิ่งสำคัญอันดับแรกนั่นก็คือครอบครัว ถ้าบุคคลในครอบครัวของเด็กพิเศษนั้น เขาไม่มีความเข้าใจ เขาไม่เห็นความสำคัญ การพัฒนาของเด็กจะไม่ดีขึ้นเลย ทางโรงเรียนมีการฝึกการพัฒนาอย่างเช่นการฝึกกินข้าวของน้องในห้องคู่ขนาน อยู่กับคุณครู5 วันเราฝึกได้แล้วถ้ากลับไปที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ ยังป้อนข้าวให้น้องอยู่ยังไม่ได้ฝึกน้องในสิ่งเหล่านี้2 วันที่น้องอยู่ในวันเสาร์อาทิตย์นั้น กลับมาวันจันทร์เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ นะคะนี่คือครอบครัว ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาของเด็ก และอีกอันหนึ่งก็คือ นักเรียนปกติ ถ้าเรายังไม่ให้เจตคติที่ดีกับเด็กนักเรียนที่เป็นนักเรียนปกติ ต่อนักเรียนที่มีความพิการแล้ว การช่วยเหลือเพื่อนช่วยเพื่อนหรือเพื่อนสอนเพื่อนตรงนี้ เราจะไม่ประสบผลสำเร็จเลย นะคะก็ มีความคิดเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาเด็กก็คือครอบครัวและนักเรียนปกติที่เพื่อน เด็กที่มีความต้องการเขาเรียนร่วมอยู่ด้วยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
โครงการมา ไม่มีครับผม
นะน่าจะไม่มีก็ตัดต่อเอามันก็คงจะได้อย่างละนิดละหน่อย ไม่ต้องถึงกับสวัสดีนะ
ก็สวัสดีครับผมแล้วชื่อ
สวัสดีด้วยเหรอ
ตำแหน่งอะไรฮะสอนอยู่ชั้นอะไรยังไง
โอเค ไปเรื่อยๆได้เลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผมอาจารย์พูดไปเลยฮะเดี๋ยวผมต่ออีกครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะครูมณีรัตน์ที่สารพัฒน์ค่ะเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง2นะคะซึ่งโรงเรียนของเรามี นักเรียน ทั้งหมด897คนเป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม ขนาดใหญ่โรงเรียนหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียน ที่มีนักเรียน